อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ยังอยู่ในโครงการตราแม่ครัวเมนูสี่ภาค Creator Challenge และสัปดาห์นี้ครับเป็นเมนูจากภาคเหนือของคุณทิพเนตรมหามิตรกับเมนูปลาส้มทอดซอสน้ำพริกอ่องที่ได้รางวัล Top Three เงินรางวัล สามหมื่น บาท ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมถึงได้รางวัล Top Three โอ้โหทั้งโขลกน้ำพริกอ่องทั้งทอดปลาส้มน่ากินมากๆเลยครับเดี๋ยวหน้าตาเขาจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับเรามาทอดปลาส้มกันก่อนเลยครับ ทอดปลาส้มด้วยแป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับ เดี๋ยวเรามาทอดปลาส้มกันเลยครับเริ่มจากนำปลาส้มของเราครับมาชุบไข่ครับ หลังจากนั้นครับชุบแป้งแห้งครับ ชุบไข่ครับ เกล็ดขนมปังครับ ใส่ปลาส้มของเราลงไปทอดเลยครับ กลับด้านครับ ตอนนี้ปลาส้มของเราเหลืองแล้วครับเดี๋ยวเราตักขึ้นจากน้ำมันครับ โอ้ยปลาส้มของผมหอมๆกรอบๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวหลังจากนี้เรามาทำตัวน้ำพริกอ่องกันครับ เริ่มจากใส่พริกแห้งลงไปเลยครับ ใส่หอมแดงลงไปครับ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะครับ ตามด้วยเครื่องที่เราโขลกไว้ครับ ผัดให้หอมครับ ใส่หมูสับลงไปครับ ใส่มะเขือเทศลงไปครับ ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ใส่ลงไปเลยครับหนึ่งช้อนโต๊ะตามสูตรเลยครับ ตอนนี้น้ำพริกอ่องของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยครับ ใส่น้ำพริกของเราลงไปเลยครับ ใส่ปลาส้มของเราลงไปครับ ตกแต่งด้วยผักชีครับ ดอกไม้ตามชอบเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูปลาส้มทอดซอสน้ำพริกอ่องไปทำกันดูนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจสูตรไปดูได้ในเพจตราแม่ครัวเลยครับพร้อมเสิร์ฟเลยครับอ่า
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับผมมีเทคนิคซ่อนอยู่ในทุกเมนูทำตามง่ายๆติดตามข้างล่างนี้เลยครับ